ในหมดตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทิเรปมาเดนะดาวารตเยนะกตังสาบังอปราทังขมัตุโนปันเต เทเรปมาเดนะดาวารตเยนะกตัง สาบังอปราทังขมัตุโนปันเต เทเรปมาเดนะดาวารตเยนะกตัง สาบังอปราทังขมัตุโนปันเต
อาหังขมามิทยาปิเมขมิตบัง
มามะพันเต
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมันใดที่ท่านทั้งหลายได้ล่วงละเมิดด้วยเจตนาก็ดีหรือไม่ได้เจตนา ก็ดีต่อหน้าระลับหลังก็ดีที่ระลึกได้ระลึกไม่ได้ก็ดีก็ผมว่าให้ยกโทษไม่ถือเป็นกรรมสิ่งกันและกันเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมันใดที่ผมได้ล่วงละเมิดต่อท่านทั้งหลายได้เจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีต่อหน้าระลับหลังก็ดีที่ระลึกได้ระลึกไม่ได้ก็ดีก็ขอท่านทั้งหลายได้ยกโทษเช่นเดียวกัน อย่าถือเป็นกรรมสิ่งกันและกันเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมันใดที่ท่านทั้งหลายและผมได้ประพฤติปฏิบัติมาในพระพุทธศาสนาทางชาตินี้และในอดีตชาติทั้งหลายก็ขอบุญกุศลนั้น เป็นพลปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้เจริญสมบูรณ์รุ่งเรืองในพุทธศาสนาในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกคนคือเทิน
สาธุปันเต นิมนต์กราบพร้อมกันกราบ
วันนี้ ท่านเจ้าคุณได้ พาหมู่คณะจากหลายวัด มาร่วมกัน เพื่อจะได้มาคารวะ พระ ในช่วงเข้าพรรษา ก็พวกเราทั้งหลายก็คงจะได้ตั้งใจที่จะมากราบคารวะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณสุเมธวาจานั้น แต่โดย ท่านรู้สึกไม่เคยแข็งแรงในวันนี้ เพราะเมื่อวานท่านก็ได้ มีญาติโยมและศรัทธา ชาวพุทธเราและพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงมาร่วมกันในช่วงคล้ายวันเกิดท่าน ครบ79 ปีเต็ม เรียกอย่าง80 พรรษาแล้ว ก็เลยวันนี้ท่านก็ เหนื่อยมากก็เลยไม่ได้ออกมาฉันร่วมกับหมู่คณะและไม่ได้บิณฑบาต อะไรท่านขอพักผ่อนที่กุฏิอยู่ แต่ ในฐานะที่เราได้มา ต้อนรับหมู่คณะคณะสงฆ์ และญาติโยมแทนในนามของพระสงฆ์ที่นี้ ก็ยินดีที่เห็นพวกเรามีการรักษาพุทธประเพณีที่เก่าแก่ คือการมา แสดงมุทิตาจิตการแสดงความอ่อนน้อมความเคารพ หรือการแสดงความสามัคคีธรรมของคณะสงฆ์เรา โดยการทำตามพุทธบัญญัติว่า เมื่อช่วงใกล้เข้าพรรษาแล้วหรือเข้าพรรษาแล้วเราควรจะมีการ เคารพผู้ใหญ่เป็นมิตร ผู้ที่มีความอ่อนน้อมเคารพเป็นผู้ใหญ่เป็นมิตรนั้นก็มีกุศลธรรมเกิดขึ้น ยิ่งคณะสงฆ์เรา มีการ พบกันเจอกัน โดยมีจิตใจเป็นความรู้สึกอันเดียวกัน ก็เกิดความสามัคคีธรรมขึ้นมา ความสามัคคีของคณะสงฆ์นั้นเป็นพลังใหญ่ เป็นบุญเป็นกุศล เป็นมหาบุญเป็นมหากุศล พุทธเจ้าได้สรรเสริญอย่างยิ่งในวินัย ให้พระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ เป็นอันเดียวกัน ไม่มีการแยกแยะกัน แบ่งปันกัน มีอะไรเกิดขึ้นแก่สงฆ์ก็เป็นของสงฆ์ไป และให้สงฆ์นั้นมีความรู้สึกเมตตากัน มีความ รู้สึกว่าเป็นพระสงฆ์อันเดียวกันเมื่อวานหลวงพ่อสมเมโด ได้ปรารภธรรมอยู่ว่า ปรารภธรรมว่าที่จริงพระสงฆ์นี้ ก็ไม่มี พระ ต่างประเทศหรือพระไทย ไม่มีพระประเทศอินเดียไม่มีพระเบอร์มานั้น มีแต่พระสงฆ์ พระ สุปฏิปันโน อุจุปฏิปันโนญายปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโนนั่น เป็นพระสงฆ์ก็พวกเราได้รักษาธรรมรักษาวินัยในวันนี้โดยการมาร่วมกันก็ได้แสดงถึงจิตใจที่เคารพความสามัคคีธรรม เมื่อเราได้พบปะกันแล้วก็เป็นโอกาสดี ที่จะเกิดความรู้สึกสนิทสนม รู้จักกัน และจะได้มีอะไรก็จะได้ปรึกษากันหารือกันเพื่อสร้างความ รู้สึกความเข้มแข็งของคณะสงฆ์ขึ้นมา เพราะพระสงฆ์นั้นจะต้องอยู่โดย การมีพระสี่รูปขึ้นไปเรียกว่าเป็นสอง ขอบคณะสงฆ์แล้ว และพระสงฆ์นั้นก็จะมีกิจมีหน้าที่ตามวินัยที่จะต้องทำร่วมกัน และถ้าพระสงฆ์นั้นอยู่ร่วมกันแล้วโดยความ เข้มแข็งหนักแน่น ก็พระศาสนาจะมีกำลังเป็นพลังสามารถที่จะนำญาติโยมในทางที่ถูกในทางที่ดี ในทางทานศีลภาวนาที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ ที่จะนำเราไปญาติโยมและพระสงฆ์เราไปสู่สุคติได้ ก็เลยเมื่อเราอยู่ด้วยกัน โดยความเข้มแข็งโดยการรักษาธรรมวินัยนั้น ทำตามพุทธบัญญัติที่ท่านสอนไว้ทุกประการนั้น เราก็จะอยู่กันเป็นสุข และมีพลังพระศาสนาก็มั่นคงอยู่ ส่วนมากปัญหาของศาสนานั้น จะเกิดขึ้นเมื่อผู้ใด พยายามหลีกเลี่ยงออกจากคณะสงฆ์อยากเด่น อยากดังคนเดียว แล้วก็ไม่ทำตามคณะสงฆ์ไม่ได้อยู่ในกรอบ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ก็เลยจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้ แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในธรรมวินัยเป็นกรอบบัญญัติไว้ของพระพุทธเจ้า ว่ามีความสุขสบาย เป็นความสุขของตนเองเป็นความสุขของคณะสงฆ์เป็นความสุขของศาสนาเป็นความเจริญของตนเองเป็นความเจริญของคณะสงฆ์เป็นเพื่อความเจริญของศาสนา ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ ในวินัย227ข้อนั้นและที่อยู่ในปฏิโมกข์ก็ดีที่อยู่นอกปฏิโมกข์ก็ดี ก็เป็นสิ่งที่สำคัญท่านนั้น ถ้าไม่สำคัญท่านไม่บัญญัติออก ท่านบัญญัติทุกข้อเพราะเป็นความสำคัญ ทีนี้เมื่อมีคณะสงฆ์ที่อยู่ในเขต นครราชสีมานี้มาร่วมกัน ผมก็รู้สึกว่าซาบซึ้งประทับใจ ที่มี อาจารย์นำมา เพื่อแสดงความสามัคคีธรรม เพราะ นี่จะทำให้เราอยู่กันเป็นสุขได้ และอีกอย่างนั้นเป็นแบบอย่างต่อชาวโลกทั้งหลาย เพราะชาวโลกทั้งหลายกำลังจะ เดือดร้อนกันวุ่นวายแตกกลุ่มแตกพรรคแตกพวก แต่พระสงฆ์เราต้องเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่โดยคำพูดโดยการกระทำด้วย พูดแล้วต้องทำตามเหมือนหลวงพ่อชา ชาวคน พระเดชพระคุณชาวกัมพูชาเทนนะท่านที่วัดหนองประพงทุกปีท่านจะพาคณะสงฆ์เราไปกราบไปคารวะพระผู้ใหญ่ ทางฝ่ายกรรมฐานและฝ่ายปกครองด้วย ในเขตอุบลราชสีมานั้น เป็นหน้าที่ของพระที่จะทำ ไม่ใช่เป็นความรู้สึก ว่าอยากทำหรือไม่อยากทำเป็นหน้าที่ตามวินัยที่ควรทำการทำหน้าที่นั้น ก็เป็นประโยชน์แก่ตนเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นอย่างยิ่ง และเป็นการสอนว่าวินัยนั้นเป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์เรา พระเรามีหน้าที่ที่จะรักษาวินัยเพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จะปราบกิเลสได้ ปราบกิเลสหยาบออกจากการกระทำด้วยกายและวาจา เรื่องจิตใจนั้นเราก็จะต้องมีขอกรรมฐานเพื่อจะอบรมจิตใจ ให้ได้ฝึกหัดตนเองให้อยู่ใน หลักของความสงบเพื่อเกิดสติปัญญารู้ตัวพร้อม อันนี้ก็เป็น ข้อวัด ของส่วนตัวที่จะต้องทำเหมือนกันเป็นหน้าที่ใหญ่ แต่เมื่อเรา เข้ามาถึงพุทธศาสนาแล้ว เราได้สละโลกแล้ว อย่าไปเสียดายโลกอย่าไปหวงโลก ให้มีความรู้สึกว่าเราเป็นสมณะบวชในพุทธศาสนาแล้วให้เกิดความรู้สึกว่า เราแตกต่างกันกับชาวบ้านเขาแล้ว เราก็ต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ เราไม่มีความพอใจในปัจจัยสี่นั้นเหมือนพระอุปัชฌาย์เมื่อเราอุปสมบทแล้ว ให้เราพอใจกับการบิณฑบาต ให้เรามีพอใจกับ รุกขมูลเสนาสนะแต่ในพรรษาต้องอยู่ในกุฏิ ให้เราไม่พอใจกับจีวรสามผืนนะ เรามีผ้าไตรสามผืนนั้นก็พอ เราก็มีพอใจกับน้ำมูดเป็นยานี่เป็นหลัก ที่เราควรจะมีความพอใจท่านอนุญาตอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่เกินนั้นที่ญาติโยมถวายมาโดยศรัทธา เราก็จะต้องรอบคอบพิจารณาใช้พอดีพอเหมาะพอควรกับสมณะที่อาศัยการบิณฑบาตกับชาวบ้าน เขาก็อยู่ละยากลำบากจะได้เงินจะได้ทองก็ยากลำบากทุกบาททุกสตางค์มีราคา ก็เลยเราก็ต้องรู้จักใช้รู้จักอยู่รู้จักเป็นด้วยการเป็นสมณะ ไม่ได้อยู่ด้วยการเป็นฆราวาสแล้ว เราก็ได้ต้องอยู่พอดีพอเหมาะพอควร กับผู้ที่ไป บิณฑบาต ในบ้านเขา ก็เมื่อเรามีความรู้สึกอย่างนี้ว่าเราก็สละโลกแล้วเพื่อเราเรียนเพื่อศึกษา เพื่อหาความรู้ในแนวปฏิบัติ และเราเอาความรู้นั้นที่เกิดจากการปริยัติ ให้เกิดการปฏิบัติขึ้นมาเพื่อฝึกหัดตนเองให้เจริญในศีลให้เจริญในสมาธิให้เจริญในปัญญาจนถึงเป็นอติศีลอติสมาธิอติปัญญาแล้ว ก็จะเกิดคุณแก่ตนเองและเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกทั้งหลาย เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และถ้าเราเอานั้น เป็นปริยัติเป็นปฏิบัติ เป็นปฏิเวทนั่นยิ่งได้อานิสงส์มากแก่ตนเองและชาวโลกทั้งหลายนั่นแหละเหมือนครูบาอาจารย์ เราก็ เคยไปสมัยก่อนก็ได้เดินธุดงค์จากอุบลราชสีมาจากอุบล ราชธานีมาถึงนครราชสีมานี้ ก็เดินมาก็ไปเขาไปที่วัดป่าสารวัน แล้วก็เมื่อเขาไปถึงวัดป่าสารวัน ก็ได้ พบครูบาอาจารย์ ไปถือว่าปีนั้นเป็นเราบวชแค่พรรษาเดียว ก็เห็นว่าเป็นวัดสำคัญ เป็นวัดของครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งไว้ มีอธิปธาตุหลวงปู่สาวมีอธิปธาตุหลวงปู่มั่นมีอธิปธาตุหลวงปู่สิงห์ มีอธิปธาตุครูบาอาจารย์ มีหลวงปู่นะ หลวงปู่สารวันก็อยู่ที่นั่นเดี๋ยวนี้เจดีย์ของท่านอยู่ที่นั่น เราก็ได้โอกาสเข้าไป ก็รู้สึกว่านี่เป็นวัดสำคัญครูบาอาจารย์สมัยก่อน มาอยู่ทางนี้ ท่านก็ต้องสอนอบรมญาติโยมด้วยการเป็นแบบอย่าง ท่านต้องเป็นแบบอย่างซะก่อน และท่านก็นำปฏิปทาของพระพุทธเจ้า มาทำให้ดูพาญาติโยมให้ทำตามท่าน นั่นนะมันก็เลยเกิดประโยชน์เดี๋ยวนี้ชาวนครราชสีมาก็รู้สึกว่าอย่างหนักแน่นโดยศรัทธา ยังมีความเลื่อมใส สมบูรณ์อยู่ในพุทธศาสนาพอประมาณ ก็พวกเราทั้งหลายก็มีหน้าที่เมื่อเรารับมรดกจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแล้ว ที่จะรักษาศรัทธานั้น โดยการพาเข้าทำ พาญาติโยมมาสวดมนต์ไหว้พระมาปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญจิตภาวนาให้เขารู้จักการทำบุญทำกุศลให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดการสละ กิเลสออกจากจิตใจของตน ให้เกิด ความเชื่อมั่นในศีลห้า เป็นผู้ตั้งใจในความบริสุทธิ์ของศีล ให้มีศีลประจำชีวิตมีชีวิตเป็นศีล นั่นแหละก็จะเป็นผู้ที่งอกงามไพบูลย์ในพุทธศาสนาเป็นมนุษย์สมบูรณ์ และพาให้เขานั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา เพื่อจะได้เกิดประโยชน์ แก่ตนและเกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นเพราะถ้าว่ามีความสงบสุขในใจของเรา โลกก็สงบสุขไปด้วยเป็นอานิสงส์มากเป็นผลมาก ก็พวกเราทั้งหลายก็เป็นครูเป็นอาจารย์โดยการกระทำเราไม่ต้องพูดมากก็ได้ แค่สอนตามตำราที่พระเจ้าบัญญัติไว้ก็ถูกต้องแล้ว ท่านสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีให้งามให้สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่าง เราก็ชี้แนะนำตามวินัยตามประสูตรนั้นก็พอแล้ว เมื่อเราอยู่ในกรอบนั้นเราก็พาเข้าทำ พาเข้าเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ นั่นพาเข้าทำบุญทำทานทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ นั่นละดีแล้ว เป็นแบบอย่างที่ครูบาอาจารย์พาเราทำ เราไม่ต้องทำอะไรพิเศษกว่านั้น การทำแบบธรรมดาธรรมดา การปฏิบัติธรรมดาธรรมดานั่นแหละเป็นทางที่จะไปได้ถูก ตอนเช้านี้มีโยมก็ถามว่า เขามีความรู้สึกว่าเขาการปฏิบัติของเขาก็ไม่เคยจะไปไหน แต่เขาปฏิบัติต่อเนื่อง ผมว่านั่นแหละดีแล้ว ที่เราปฏิบัติต่อเนื่องถูกต้องแล้วเขาก็ทำถูกอยู่ แต่เขาก็กังวลเรื่องผลนั้น อย่าไปกังวลเรื่องผลนั้นให้เราทำต่อเนื่องดีที่สุดแล้ว การ ทำบุญทำทานการ ถือศีลการนั่งสมาธิต่อเนื่องสม่ำเสมอให้เจริญสติปัญญาในชีวิตประจำวันในปัจจุบันธรรมนั้น ก็เป็นการปฏิบัติที่จะเกิดผลเอง เหมือนน้ำที่ตกบนภูเขาเขาใหญ่นี้มันก็ค่อยๆไหลเข้าไปร่วมเป็นลำห้วยเล็กๆลำห้วยเล็กๆก็กลายเป็นลำห้วยใหญ่เป็นแม่น้ำใหญ่ก็จะเข้าแม่น้ำมูลนั้นเข้าแม่น้ำคลองนั้นก็เข้าถึง มหาสมุทร พอสุดท้ายฝนตกบนเขาใหญ่นี้ที่อยู่ฝั่งวังน้ำเขียวนั้น จะเข้ามหาสมุทรเป็นสุดท้าย ก็เหมือนผู้ที่ปฏิบัติตามอริยมรรคแปดนั้น ก็ผลสุดท้ายก็ต้อง เข้าถึงสิ่งที่มีรสชาติอันเดียวกันคือนิพพานนั้น เราไปตามศีลสมาธิปัญญาก็ถูกทางแล้ว แต่ทำให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอแค่นั้นเอง ก็เลยในโอกาสนี้ก็ขอให้แสดงความอนุโมทนาในกุศลเจตนาที่ท่านเจ้าคุณและพระครูทั้งหลายได้นำหมู่คณะและพระครูบาอาจารย์จากแต่ละวัด นำหมู่คณะมา ทำพิธีทางศาสนาในวันนี้ ก็หวังว่าก็เราได้มาร่วมกันอาจารย์ได้พูดธรรมะอะไรเล็กน้อยให้เป็นคติธรรมก็ได้ประโยชน์แก่พวกท่านทั้งหลายเพราะเราก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนน้ำใจของพวกท่านทั้งหลายนอกจากการให้ธรรมะของพระพุทธเจ้า นั่นแหละเป็นให้ทานอันสูงสุด วันนี้ ท่านได้นำ หนังสือพุทธธรรมมาถวายนั่นแหละเป็นการให้ทานอันสูงสุด การให้พุทธธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าให้เราศึกษาให้เราปฏิบัติก็ได้รสชาติรู้โดยตนเอง ธรรมะนั้นไม่ใช่ของใคร ธรรมะนั้นไม่ใช่ของชาวอินเดียสมัย 2,600 ปีที่แล้ว ไม่ใช่ของชาวเบอร์มาชาวเขมรชาวไทยชาวต่างชาติ ธรรมะเป็นของกลางมีอยู่ในโลกนี้แล้ว พระพุทธเจ้าเป็นผู้เห็นรู้เองเห็นเองและสอนให้เราเห็นให้เรารู้ ก็เลยธรรมะนั้นอยู่เพื่อเราเห็น ถ้าผู้ใดได้รู้และเห็นธรรมะนั้นและเป็นธรรมะนั้น ก็ได้เกิดความเข้าใจในธรรมะในจิตในใจของตนนั้นคนนั้นน่ะเรียกว่าพ้นจากบ่วงของมารพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ ก็เลยธรรมะนั้นเป็นของกลาง พระพุทธเจ้าชวนพวกเรา ทั้งหลายให้ได้เห็นพระธรรมนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติ ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์มีการศึกษามีความตั้งใจ ให้เรียนให้ดีเพื่อให้ตนเองก็มีความสุขความเจริญให้เกิดความเข้าใจเกิดสติปัญญา และมีการประพฤติปฏิบัติที่ดีปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาของพระสามเณรหรืออุบาสกอุบาสิกาจะเป็นศีลห้าหรือศีลแปดก็ตามก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจและเมื่อเราเจริญใน ความสงบสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนั้น ก็ให้เกิดความสงบสุขความรู้พร้อม เพื่อจะได้ตัดอาสวะกิเลสออกจากจิตใจของตนเองเพื่อจะได้พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงต่อไป อิจฉิตังปฏิตังทุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโดปนระโสยถามณิโชติระโสยถาสปิติโยวิวัจจันตุ สัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีกายโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวดาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง